สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคลิปแรกของเราในปีนี้ <laughs> เปิดตัวมาอยู่ที่สวนอะไรนะ
ไม่รู้ อ๋อสวนศรีนครเขื่อนขันธ์
ได้ยินไหม ที่นี่อยู่ไม่ไกลด้วยนะคะคุณผู้ชมขาอยู่
ไม่ไกลจากชลบุรีเหรอคะ
ไม่ไกลช ก็นิดนึงอยู่ในสมุทรปราการ
ค่ะ
แล้วพามาสวนเนี่ยคืออะไรยังไงวะ
พักผ่อนไงหลังจากโควิดทุกอย่างเริ่มเปิดทุกอย่างเริ่มเข้ากำลังจะเข้าสู่สภาวะปกติอันเนี้ยเราไม่ได้เจอกันนานเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ในช่วงของโควิดกักตัวกันไป
อยู่กุ้งอยู่ชลบุรีไง
น้องกุ้ง ปลอดภัยดีใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
<laughs> พี่จะปลอดภัยจากน้องกุ้งใช่ไหมเออ
ไม่โควิดรอบ2นี่นนทบุรีอันดับแรกเลยนะ <laughs> แล้วค่อยมาชลบุรี
ลองมาคือชลบุรีเออ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยห่างหายกันไปนานนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
เออ พอมาที่เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันเห็นบรรยากาศของสวนน้องกุ้งมีสถานที่อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเข้าไปแล้วรู้สึกประทับใจบ้างไหม
ส่วนใหญ่ก็จะประทับใจผู้คนน้ำใจของผู้คนที่เราได้รับเป็นแบบนี้นะของกุ้งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
อืม กูถามสถานที่มึง
ก็พอมันเป็นสถานที่แล้วมันก็สถานที่มันก็งั้นๆเพราะมันได้แค่ส่วนหนึ่งแต่พอเราได้รับแบบ
อ่า
เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เป็นคนท้องที่อ่ะพี่
อ๋อโอเค
เราได้รับน้ำใจเพิ่มเติมมันก็ยิ่งไปกันใหญ่
อะไรอะอะไรอะที่
เช่นแบบกุ้งไปแล้วกุ้งเจอคนในพื้นที่เขามีน้ำใจพาขับรถไปเที่ยวพาไปนู่นนี่นั่นแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้เราแบบเอ้ยอย่างเช่นแค่โบกรถอะไรอย่างเงี้ยไปที่ไหนแล้วโบกรถแล้วเขาให้เราขึ้นไปเราก็รู้สึกดีกับกระบะรถตอนที่เรา
อืม อ๋อ อืม เหมือนคนในนี่ใช่ไหมเหมือนเวลาที่แบบที่เขาพูดกันบ่อยๆเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเวลาถ้าเราหลงคนญี่ปุ่นบางทีเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่เขาจะจูงมือเราพาไปนู่นไปนี่พาไปถึงที่เลยแบบนั้นใช่ไหม
ขึ้น อ๋อ เหรอ ไม่รู้ไม่เคยไปญี่ปุ่นเลยไม่รู้อันนี้เพิ่งรู้จากพี่
เคยได้ยินเคยได้ยินมาว่าเขาเป็นแบบนั้นแต่จริงๆก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมอืม
อ๋อ นั่นแหละมันก็คือความประทับใจไงพี่พอบอกว่าเป็นสถานที่ไหมมันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้ามันจะทำให้เราประทับใจมากยิ่งขึ้นและจำได้ดีก็คือเราได้รับน้ำใจจากตรงนั้นด้วยอันนี้สำหรับกุ้งนะ
อ๋อ อืม อ๋อเออ
ถ้าเป็นสถานที่จริงๆก็ไปที่ไหนมันสวยแล้วถูกใจอย่างเช่นเราชอบต้นไม้ที่ไหนมีต้นไม้เยอะๆเราก็ประทับใจทุกที่อะพี่เหมือนที่สวนนี่ไง
อืม เออ
สวนนี่ก็ต้นไม้เยอะแยะมากมาย
ร่มรื่นเนาะมันจะเป็นสวนที่นี่มันจะเป็นออกเป็นสวนแบบป่าๆทึบๆหน่อยอะค่ะครึ้มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเหมือนเป็นป่าธรรมชาติเนาะแล้วเขาก็มาปรับแต่งเป็น สวน
เออใช่
พูดเหมือนรู้เลย ไม่ได้เปิด
<laughs> ไม่แต่เมื่อกี้พอพูดเรานึกกันว่าเอ้ยเราคุยกันเรื่องอะไรดีวะเราก็นึกถึงสถานที่ที่ประทับใจใช่ป่ะ
แล้วเป็นพี่อ้อประทับใจที่ไหน
พอพี่เข้ามาในสวนแบบเนี้ยพี่นึกถึงตอนเป็นเด็กโอ้ย้อนไปวัยเด็กเลยมัน
มึงย้อนไปเยอะเลย <laughs> กูเพิ่งย้อนไปตอนปีใหม่เองมึงเล่นย้อนไปนู่นเลยแรกเกิด
กู ย้อนไปประมาณ20กว่าปีเอ้ยก็มากกว่านั้นนะเพราะตอนนั้นอยู่ประมาณมสองมสาม
เหรอ
ไปนี่เว้ยไป อะไรวะ ไป
แล้วก็ไม่เสือกนึกมาก่อน
เข้าค่าย <laughs> กูไม่ได้เตรียมไงเออเอาสดตลอดไปเข้าค่ายค่ะคุณผู้ชมไปเข้าค่ายเป็นค่ายลูกเสืออะไรที่ไหนไม่รู้แล้วก็มันเป็นจะเป็นป่าๆแบบเนี้ยพอเข้ามาในป่าอย่างนี้ก็เลยทำให้ย้อนไปถึงวัยเด็ก
อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกว่าความทรงจำนั้นน่ะมันเด้งขึ้นมาซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นความประทับใจที่ไม่รู้ลืมนะ
อ๋อ
อันนี้จะแตะ50แล้วยังจำได้เหมือนวันนั้นเลย ไปวันคือพี่ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมโรงเรียนสมัยนั้นต้องแบบขนาดนั้นด้วยวะคำว่าขนาดนั้นคืออะไรของกูยังไม่ได้เล่าเลย
จริง เข้าใจก็เลยนึกถึงว่าอันนั้นคือเข้าป่าไง
เออไม่ขนาดนั้นคือเขาอะให้เด็กอะ หาอาหารเองโดยการให้ข้าวให้ข้าวสารมาให้กระบอกไม้ไผ่มาให้ไก่มาตัวหนึ่งแล้วก็พาไปที่บ่อคือที่จะเล่าเนี่ยจะเล่าความประทับใจในเรื่องของการหาอาหารโดยการฆ่าไก่
เหรอ เฮ้ยกำลังจะถามอยู่เลยว่าเขาให้ไก่สดมาเลยเหรอ
เออ เขาจะสาธิต
ไก่เป็น
ไก่เป็นดิไก่เป็นเขาสาธิตโดยการให้ทหารนะ
อืม
เนี่ยจับคอไก่อย่างเงี้ยจับคอไก่ขึ้นมาแล้วเหวี่ยงฟืดเป็นเหมือนแบบเหวี่ยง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 แล้วก็ตกปึกอย่างเงี้ย
ว้าย เป็นกูยอมอดข้าว
ไม่ตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็รู้สึกว่าแบบหรอเราต้องทำแบบนี้เหรอวะคือถ้าเป็น
แล้วไงพี่ออทำจริงอะเหรอ
พี่ไม่ได้ทำพี่เป็น
ใครเหวี่ยงใครเหวี่ยง
เอาจริงนะพี่จำไม่ได้ว่าใครเหวี่ยงแต่พี่จำได้ว่าพี่อะสัมผัสถึงไอ้ตัวไก่ความร้อนๆที่มันแบบ
เพิ่งตายใหม่
กำลังร้อนเออเพิ่งตายใหม่ๆมีความคือเหมือนเขา
ๆสดใหม่
ใช่มันไม่คือคนตายมันจะเย็นใช่ป่ะแต่ไก่เนี่ยตัวร้อนอ่ะเหมือนแบบเออจำได้ว่าได้สัมผัสไอ้ตัวไก่แล้วก็เป็นคนถลกหนังแต่อีตอนเหวี่ยงเนี่ยจำไม่ได้ว่ากูเหวี่ยงหรือใครเหวี่ยงวะซึ่งถ้ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยย้อนกลับไปตายแล้วกูเหวี่ยง
อุ่นๆเออ เหรอ มึงเข้าวัดเลยมึงเข้าวัดเลย
มันจะเป็น <laughs> มันจะเออมันจะเป็นความทรงจำในวัยเด็ก
อุทิศเลย
อันนี้เล่าให้ฟังเพราะว่าอันเนี้ยเห็นป่ะจำได้ว่าเราไม่เคยลืมเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ
พอเข้าป่าปุ๊บเราจะนึกถึงเหตุการณ์นั้นละ
ใช
ที่เป็นแนว่ป่าๆอ๋อครั้งหนึ่งเราเคยมาทำกิจกรรมแบบนี้ตอนเรียน่
เออ ใช พอเราฆ่าไก่อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว
อืม อืม
เราไม่ได้ฆ่าเอาเราเป็นว่าเราไม่ได้ฆ่าพี่ไม่ได้ฆ่าแล้วกันนะพี่
ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่
เออ
นั่นเออ
พอเราเสร็จหน้าที่ของเราเราก็ไปดูเพื่อนเราเป็นยังไงวะเพื่อนเราว่าเราเห็นเพื่อนเรายืนร้องไห้อยู่ข้างบ่อปลาเว้ยไม่ใช่เพื่อนยืนร้องไห้อยู่ข้างบ่อปลาแบบเฮ้ยเป็นไรมันชื่อวันนี้วันนี้
เพื่อเรากินไก่สดอยู่ ทำไมอะ
วันนี้เป็นไรอ่ะ จับปลาไม่ได้ <laughs> พอมันเป็นโคลนมันเป็นโคลนหมดเลยแล้วมันก็มีปลาอยู่ประมาณ7-8 ตัวก็เด้งไปก็เด้งมา
เฮ้ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะพี่
มสอง
ม.2กูก็จับไม่ได้อ่ะ
เออมสองเพื่อนเราก็ยืนร้องไห้แล้วเขาก็จับปลาไม่ได้ไงเพราะทุกคนต้องลงไปจับปลาเองแล้วก็เอาปลามา
เออ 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 เออ
เออมันเป็นก็นั่นแหละมันก็รู้สึกว่าแบบเออพอเข้ามาอะไรร่มๆแบบเนี้ยมันจะทำให้เราย้อนนึกกลับไป
อืม นี่ถ้าเกิดว่าคุณครูเขารู้ว่าโตขึ้นมาเนี่ยมันมี KFC อ่ะเขาก็อาจจะไม่ให้เด็กไปฆ่าไก่
เอ้ยแล้วพี่นึกถึงสาระออกแล้วเมื่อกี้พูดอะไรไม่มีสาระ
เออ
คือถ้ามีสาระอ่ะเวลาที่เราเข้าไปในสถานที่ไหนหรือเราเจอใครหรืออะไรที่มัน remind เรื่องดีๆได้อ่ะ
อืม
เราควรจะเข้าไปในสถานที่นั้นบ่อยๆถูกไหมน้องกุ้ง
เข้าไปในจินตนาการก็ได้ไม่ต้องไปแบบว่าอยู่กับบ้านแล้วหลับตานึกถึงเหตุการณ์นั้นก็ได้อยู่กับบ้านหมายถึงว่าเราไม่ต้องไปป่าจริงๆแล้วไปนึกถึง
อืม แล้ว เราจะเรียก feel นั้นกลับมาได้ไงสมมติเราอยู่บ้านแล้วเราอยากจะเรียกความทรงจำดีๆกลับมาให้เราอารมณ์ดีขึ้นอ่ะ มันมีอะไรช่วยปลุกไหมช่วยแบบช่วยบิวไหม
ก็จินตนาการอะอย่างเช่นนะทุกอย่างอย่างพี่อ้อบอกว่าเข้ามาในสวนใช่ไหม
เออ เออ
บรรยากาศแบบเนี้ยในป่าๆแบบเนี้ยมันทำให้นึกถึงเหตุการณ์ที่พี่ไปเข้าค่ายเข้าป่า
เออ อืม
เหมือนกันถ้าอยู่กับบ้านอะบางครั้งแบบอะเราไม่มีอะไรกระตุ้นเราเลยก็หลับตานึกมาเองเลยนึกมาเป็นเสียงก็ได้เสียงไหนเข้ามาตอนนั้นเป็นเสียงอะไรแล้วก็บรรยากาศแบบไหนมันนึกแล้วก็มโนขึ้นมาได้พี่อ้อเห็นภาพอยู่ตรงหน้าข้างหลังบนหัว
อ๋อ อ่าอ่ะอันนี้เข้าช่วงสาระนิดนึงแล้วกันถ้าตอนไหนคุณผู้ชมอารมณ์ไม่ดีแล้วต้องการบิวตัวเองให้รู้สึกดีขึ้นมาในทันที
บนเท้าได้หมดเออ เออ เฮ้ยนี่มันหัวข้อนี้ได้ไงวะ ตอนแรกบอกกูว่าเป็น คุยเรื่องประทับใจอ๋อนี่มา NLP แล้วโอเค
เอออ้าว นี่ไงคือถ้าเรานึกเอาเป็นเมื่อกี้ไม่มีสาระตอนนี้มีสาระนิดนึงแล้วกัน
กูว่าคนเลื่อนหนีตั้งแต่3 นาทีแรกแล้วพูดมีละสาระ
<laughs> หนึ่งนาทีสุดท้ายช่วงก่อนจะจบนี่แหละค่ะน้องกุ้งสรุป
โอเคงั้นเราให้เคล็ดลับ สรุปก็เหมือนอย่างที่พี่อ้อบอกเมื่อกี้ก็สรุปเหมือนเดิมเช่น
อ๋อ
สมมติว่าอะไอ้ที่พี่อ้อบอกว่าสถานที่แต่ละสถานที่บางครั้งมันก็ทำให้เรารีมายกลับไปถึงอันเก่าได้
เออเออใช่
แล้วถ้าเกิดเราอยู่กับบ้านหรืออยู่ในสถานที่ที่แบบเราไม่ได้มาสัมผัสอย่างเงี้ยเราจะทำไงให้กลับไปนึกถึงในเรื่องที่เราประทับใจได้ใช่ไหม
อืม ใช่เราอาจจะเอามาใช้ช่วงตอนที่เราอารมณ์ไม่ดีช่วงที่ตอนที่อารมณ์ตกเอามาใช้ตอนนั้นโดยการให้นึกถึงอดีตแต่ว่าเมื่อกี้ที่แบบว่าเฮ้ยมีเทคนิคที่ทำให้ช่วยบิวไหมสมมติเราไม่ได้มาเดินอะไรที่มันให้มัน remind น้องกุ้งบอกให้ใช้จินตนาการ อารมณ์เหมือน
ดึงอะไรมาก่อนจินตนาการในที่นี้ใช่ไหมดึงมาทีละโหมดก่อนก็ได้เห็นเป็นภาพมาก่อน
อืม
พอภาพมาละเราจะเห็นภาพอยู่ด้านหน้า
อืม
ภาพมาตอนนั้นเราอยู่กับใครมีเสียงของอะไรอยู่ตรงนั้นนึกมาเป็นทีละโหมดทีละโหมดภาพเสียงสัมผัสเอา3ตัวเนี้ยนะมันก็จะเริ่มแบบ
อือฮึ อืม
ใจเราก็จะเริ่มอินกับตรงนั้นเข้ามาละหลับตานิดนึงก็จะชัดขึ้นเป็นประมาณนี้หรือเรื่องเพลงก็ช่วยได้เยอะอย่างที่เราเคยแชร์ไป
อื ม เออเออ อาใช่ๆเปิดเพลงเนาะ
เปิดเพลงช่วยบิวไปเช่นแบบบางครั้งเพลงก็รีมายเราเหมือนกัน
ใช่นะคะอันนี้เพิ่มเติมให้ใส่ผงชูรสก็ได้นะคำว่าผงชูรสหมายถึงว่าเรามีภาพเดิมๆของเราอยู่ที่เรารู้สึกประทับใจแบบนี้แต่การใส่ผงชูรสหมายถึงว่าเติมแต่งเข้าไปเราอาจจะไปปรับเปลี่ยนอะไรที่เราอยากจะให้มันเป็นน่ะ
ปรับยังไงได้มั่งพี่อ้อ
ในหัวของเราอะ
เอาง่ายๆยังไง
ปรับยังไงได้บ้างใช่ไหม อย่างเรื่องเอาเรื่องทำอาหารของพี่แล้วกันในการฆ่าไก่สมมุติว่าตอนนั้นนะพี่กิน
มึงประทับใจข้าวไก่เหรอ หนูยังสยองอยู่เลย
<laughs> ไม่ได้ประทับใจฆ่าไก่แต่รู้สึกว่าถ้าใน feel ตอนนั้นน่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเรานั่งล้อมวงด้วยกันยิ้มแย้มแจ่มใสมีแบบโหกินไก่กันแบบอร็ดอร่อยเนี่ยคือการแบบใส่ผงชูรสเข้าไปซึ่งตอนนั้นน่ะ
แต่ภาพในหัวกูเป็นภาพไก่สดว่ะกินไก่กันอร่อยอร่อย
<laughs> เออตอนนั้นจำไม่ได้ไงว่าเป็นยังไงแต่คือเหมือนสร้างขึ้นมาใหม่อะว่าเราอร็ดอร่อยมีความสนุกสนานกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณผู้ชมสามารถที่จะใส่ผงชูรสปรับแต่งไปได้เลย
ปรับแบบนี้ก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคือเช่นถ้าเราจะทำให้มันแบบว่ามีรสชาติมากขึ้น
อืม อืม
เราก็เอาตัวไปอยู่กับเหตุการณ์นั้นง่ายๆใกล้ๆขึ้นไม่ใช่ง่ายๆเช่นเราดึงภาพนั้นเข้ามาให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
เราสามารถใส่ปรับแสงปรับสีให้มันสว่างให้มันชัดขึ้นในใจเราอย่างนี้ก็ได้พี่อ้อเสียงที่เราเคยได้ยินแบบเสียงนกร้อง
อ่า
ห่างๆไกลๆแต่สักพักนึง
อ่า
แต่เราสามารถทำเสียงนั้นให้ชัดขึ้นหลับตาเสียงมันอยู่ด้านไหนนะเอาอยู่ด้านขวาเอ้ยเราสามารถปรับในจินตนาการเราให้เสียงนั้นมันชัดขึ้นนิดนึงพอเสียงที่มันชัดขึ้นความรู้สึกเราก็จะมากขึ้นตามอย่างนี้ปรับแบบนี้ได้พี่อ้อ
<laughs> อ่า อ๋อโอเค ได้อันก็เป็นเทคนิค
ใส่แสงสีเสียงเข้ามาในหัวได้เลย
เขาเรียกเติมผงชูรสเนาะเออ
เติมผงชูรสเรื่องนี้ไง
สรุปก็มีสาระจนได้ <laughs> เอาเป็นว่าเราเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ฝากในเรื่องของการปรับแต่งอารมณ์ในเวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีก็เอาเรื่องพวกนี้แหละมาใช้อือฮะ
ผ่าน รอด พูดง่ายในทางของทางโลกก็เรียกว่าเราใช้การปรุงแต่งให้มันอร่อยขึ้นพอใช้ในชีวิตประจำวันแต่ทางธรรมนี่ก็ต้องตัดออกนะคะ
อืมอืม ค่ะคุณแม่ชี <laughs>
ปรุงไม่อร่อยก็ตัวใครตัวมัน
เออ ค่ะงั้นก็ ไปเราไปเดินเล่นกันต่อลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ